โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rise of Eros กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากที่ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับหลังจาก ที่มีนะครับในส่วนของอีเวนต์เข้ามานะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง กันบ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับก็อันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะครับสังเกตตรงที่ เลเวล ไอ ดี นั่นเองนะครับเลเวล ไอ ดี นะครับเขาก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็น เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ เลเวลตันอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับตอนนี้เนาะ ก็ดังนั้นนะครับในส่วนของตัวละครนะครับก็จะ สามารถนะครับ ปั้นนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับปั้นเลเวลเพิ่มขึ้นมาเป็น เลเวลเจ็ดสิบได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองกดเข้ามา ดูกันสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ วิธีการนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับจะให้ใช้นะครับในส่วนของ ชิ้นส่วนใหม่นะครับตรงนี้นะก็คือเศษชิ้นส่วนนะครับเป็นอันนี้น่าจะเป็น เหมือน คล้ายๆเป็นหยกอะไรสักอย่างนะครับทุกคนนี่เลยใช้สองอันนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัว I กับตัว V นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะหาได้จาก การตีบอสใหม่นั่นเองนะครับทุกคนเรียกได้ว่าใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ใช้ สิบห้า อันนะครับทุกคนโอ้โห โอเคครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียด ต่างๆนะครับในส่วนของการอัพเลเวลนะครับแล้วก็ เลเวลข้ามขั้น ไอ ดี นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ด่าน Challenge นะครับนี่เลยเป็น ด่าน อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ Very Hard นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ อี เอ็กซ์ Nightmare นั่นเองนะครับนี่เลยเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนตรงนี้เนาะก็จะได้ในส่วนของใบสุ่มนะครับเท่าที่ผมนับมาก็คือ ได้ทั้งหมดนะครับสิบห้าใบนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะอันนี้คือผมเล่นผ่านหมดแล้วนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครยังเล่นไม่ผ่านหรืออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับจริงๆผมจะทำ คลิปนะครับในส่วนของสอนวิธีการเล่นผ่านด่านเนาะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของทีมนะครับ ผมจะจัดประมาณนี้นะ อันนี้คือคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ อี เอ็กซ์ สาม Nightmare นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวละครนะครับ ก็คือศัตรูเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือด่านสุดท้ายนะครับ จะมีให้เราเล่นนะครับ สาม เวฟนั่นเอง นี่เลยครับ ตามนี้เลยเนาะ จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ด่านอีเวนต์พวกนี้นะครับ ไม่ค่อยยากเนาะ ในส่วนของรอบนี้นะครับ ผ่านได้สบายๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังเล่นไม่ผ่านนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีจัดทีมนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของอันถัดมานะครับ ก็คือเป็น Special นั่นเองนะครับ Special ก็จะมีในส่วนของ Skybreaker Tower เนาะ อันนี้เป็นไต่หอคอยนะครับ แล้วก็อันถัดมาที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นด่านตีบอสนั่นเองนะครับ เป็น Deathmatch นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับทุกคน อ่ะ ผมยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ได้ดูคร่าวๆนะครับทุกคน ก็คือเดี๋ยวขอเริ่มต้นตรงที่ไอคอนข้างล่างนะครับ ตรงด้านซ้ายก่อนละกันนะครับ มาดูตรงที่ Reward นะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของแต้มนะครับ ที่เราตีได้นะครับ พอเราตีแต้มนะครับ สะสมมาเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นเหมือนในส่วนของ Event Point นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ตัว P นะครับ คล้ายๆกันเนาะ ก็คือถ้าเราสะสมถึงจำนวนที่เขากำหนดนะครับ ก็จะได้ในส่วนของรางวัลตามนี้นะครับ นี่เลย ลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับ อันถัดมานะครับ ทุกคนก็จะเป็น ranking นะครับ ranking อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของแต้มนะครับ หรือเอ่อที่เราตีได้นั่นเองนะครับ ก็คือจำนวนไม่รู้ว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นค่าอะไรนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน น่าจะนับจากน่าจะตีได้ดีที่สุดนะครับ นี่เลยประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ ranking นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Stone หรือว่า Store นั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะมีนะครับ ในส่วนของเหรียญที่เป็นสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการมาแลกตรงนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เท่าที่ผมดูรายละเอียดมาคร่าวๆนะครับ ทุกคน อ่า มันจะมีนะครับ สิ่งที่จำเป็นเนาะ ก็คือไอ้เหรียญหยกอันเนี้ย ยังไงก็ต้องแลกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะอัพเป็นเลเวลเจ็ดสิบต้องใช้สองอันนะครับ แต่ว่าเห็นอยู่แวบๆนะครับ เขาน่าจะแจกมาอันหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มาแลกตรงนี้อันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย จริงๆแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะปั้นสายอะไรนะครับ ก็เลือกเอาก่อนเลยละกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าใครมีตัวละครไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ถัดมานะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของเจ้าเหรียญสีทองอันนี้นั่นเองนะครับ เป็นตราสีทองเนาะ เอ่อ Legendary นะครับ เกียร์นั่นเองนะครับ ก็คือให้เราแลกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะไหม ก็ไม่เยอะนะ อันนี้เยอะกว่านะครับ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่อันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แลกได้หนึ่งอันนะครับ ไม่ใช่หนึ่งอันนะ หนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนแลกได้หนึ่งครั้ง แต่จะได้เหรียญจำนวนที่ได้มานะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เจ้าเหรียญอันนี้นะครับ เอาไปทำอะไรนะครับ ทุกคน อ่ะ ให้เรากดมาตรงที่หน้าที่สามนะครับ ทุกคน ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์สีทองนั่นเองนะครับ เกียร์ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ แต่ก็อาจจะต้องใช้นะครับ ในส่วนของเจ้าเหรียญสีทองนะครับ ที่แลกเมื่อกี้นะ หนึ่งแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ได้มา ยี่สิบห้า เนาะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะแลกเป็นเกียร์ระดับสีทองนะครับ ต้องใช้นะครับ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ มาดู status กันสักนิดสักหน่อยนะครับ ทุกคน ก็คืออันนี้เลยนะ เขาบอกว่าระดับ Conqueror เลยนะ อันเนี้ย ตรงนี้เนาะ เขาเขียนว่า Conqueror ว่าผมน่าจะอ่านถูกเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ เอ่อ เอ ที เค นะครับ นี่เลย status ก็ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างจากเกียร์ธรรมดามากไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปดูนะครับ ในส่วนของข้อมูลหรือว่าไปเทียบกันดูก่อนละกัน แล้วค่อยมาอธิบายแบบละเอียดให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเอาไว้มาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยเนาะ นอกจากจะเป็นในส่วนของชุดเกราะเนาะ ก็น่าจะมี เอ่อ ในส่วนของเซตต่างๆเนาะ ก็จะมีแขน เอ่อ สร้อยนะครับ ต่างหูนะครับ รองเท้าแล้วก็แหวนนะครับ ตามปกติเลยนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ลองไปกดดูเอาละกันนะครับว่าจะแลกอันไหนเนาะ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ เขาน่าจะรีเซ็ตนะครับ เพราะว่ามันแลกได้แค่ครั้งเดียวเนาะ ยังไงก็ยังไม่มีใครใช้ได้นะครับ เพราะว่าแลกได้แค่ครั้งเดียวได้แค่ ยี่สิบห้า นะครับ อาจจะต้องรอให้รีเซ็ตอีก สิบสาม วันนะครับ ไม่รู้ว่ารีเซ็ตแล้วนะครับ จะยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนต้องเรา เราต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับในส่วนของไอคอนรายละเอียดต่างๆนะครับ ตรงด้านซ้ายเนาะ หมดไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของด้านขวาบ้างนะครับ เท่าที่ผม ดูนะครับ แล้วก็ รายละเอียดคร่าวๆเนาะก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านให้เราตีบอสนั่นเองนะครับ เขาจะทำการแจกนะครับในส่วนของบัตร ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นตั๋วนะครับ ตั๋วหรือว่าบัตรในการเข้าตีนั่นเองนะครับ ก็คือจะแจกนะครับแบบฟรีทุกวันเลยนะครับ วันละสามใบนะครับ จะสามารถเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าใบนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครลืมตีไปหนึ่งวันเนาะ ก็จะ สะสมได้นะครับ แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ห้าใบ ก็คือสองวันนะครับ ปกติแล้วแจกวันละสามก็จะได้หกนะครับ แต่อันนี้คือถูกตัดทิ้งไปหนึ่งอันนั่นเองนะครับ หรือว่าหนึ่งใบเนาะ ก็จะเหลือแค่ห้านะครับ สูงสุด ถ้าใครไม่ได้ตีนะครับ ในส่วนของ หลายๆวันติดต่อกันก็ถือว่าเสียเปล่านะครับ สูญหายเนาะ เพราะว่าเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ห้าใบนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของวิธีการตีนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Easy Normal แล้วก็ Hard Extreme นะครับ แล้วก็ Miracle เนาะ อันนี้ ค่อนข้างที่จะเริ่มยากนะครับ ก็คือไล่ระดับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ Easy อันนี้จะเป็นง่ายเนาะ อันนี้ก็ยากขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็กลางๆนะครับ อันนี้เป็น Extreme นะครับ ก็เริ่มยากแล้ว Miracle นะครับ อันนี้จะเป็น God นะ ผมยังไม่ไม่ได้ตีเหมือนกันนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมลองตีให้ทุกคนดูสักหนึ่งรอบแล้วกัน ผมจะเลือกเป็น Miracle แล้วกันนะครับ ก็คือ เลเวล หกสิบห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง วิธีการจัดทีมนะครับ ผมได้ทำการ กดแบบ auto นั่นเองนะครับ เขาจะให้เราจัดทีมนะครับ สามทีมนะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยนะครับ ก็คือ wave ที่หนึ่งนะครับ wave ที่สอง นะครับ แล้วก็ wave ที่สามนะครับ แต่ละ wave นะครับ เขาจะให้ตีได้ไม่เกินสิบรอบนะครับทุกคน ก็คือตีทั้งหมดสามสิบรอบ แต่ว่า แต่ละ wave ก็คือไม่เกินสิบรอบนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตรงด้าน ในส่วนของ turn นะครับ หรือว่ารอบในการตีนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือทีมเรานะครับ ส่วนอันนี้จะก็จะเป็นบอสนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตีไปแล้วสองครั้งนะครับ อันนี้คือ wave ที่หนึ่งนะครับ เขาเขียนไว้ไว้ตรงด้านบนนี้เนาะ wave ที่หนึ่งนะครับ ตีไปแล้วสามรอบนะครับ สี่รอบก็คือ จำกัดอยู่ที่ สิบ สิบรอบนั่นเองนะครับ นี่เลย แต่ละหนึ่ง wave เนาะ อันนี้คือ wave ที่หนึ่งนะครับ ก็คือทีมที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือทีมที่หนึ่ง ตีไปแล้วห้ารอบนะทุกคน มาดูกันนะครับว่าผมจะ ได้แค่ไหน เออโอ้โห ตายครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้คุ้มก็คือ ตีให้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 ครบสิบรอบนะครับเราจะไม่ตายก่อนรอบที่สิบเนาะจะได้คุ้มนะครับ โอเคอันนี้สิบรอบนะครับ พอเราตีครบสิบรอบนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เวฟที่สองนะครับทุกคน เวฟที่สองนี่ก็สิบรอบเหมือนกันนะครับ ตีไปแล้วนะครับ สองรอบ ดูตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เวฟที่สองเนาะ ชึบ ผมว่าผมไหวว่ะทีมทีมผมน่าจะไหวนะครับทุกคนก็คือน่าจะตีในส่วนของเลเวลเจ็ดสิบได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า แต่เวฟที่สามผมนี่ไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อืม เหลืออีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกสองรอบ เจ้าหญิงรูฟ เจ้าหญิงรูฟได้ออกวะโอเค ได้ออกนะครับแต่ว่าคีไม่ออก เรียบร้อยครับทุกคน บอสไม่ตายนะครับ โอเคมีการบอกว่า แพ้นะอันเนี้ยแพ้ ผมอาจจะต้องไปตีนะครับลดระดับลงมานะครับทุกคน ไม่ไหวอันนี้จะเป็นระดับ เอ่อ Miracle เนาะ ผมอาจจะต้องไปตีนะครับในส่วนของด่านเลเวลหกสิบหรือว่า Extreme นั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยก็จะได้ reward มานะได้มาเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ ได้ประมาณ สองพัน นะครับทุกคนนี่เลยเราก็ทำการรับของรางวัลตรงนี้เนาะ โอเคครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของด่าน อี เอ็กซ์ Very Hard นะครับในส่วนของ Event เนาะหรือว่า อี เอ็กซ์ Nightmare นะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ผ่านหรือว่าอะไรยังไงนะครับอยากให้ผมมาจัดทีมให้ดูนะครับหรือว่าเอาไปเป็นแนวทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองนะครับคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในส่วนของด่านใหม่ก็เช่นกันนะครับด่านตีบอสนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำในส่วนของ วิธีการเล่นนะครับยังไงให้ได้แต้มมากที่สุดหรือได้ผ่านด่านนั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดคุยนะครับ รายละเอียดนะครับในการอัปเดตเข้ามาใหม่ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับทุกคนฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย